สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้หน่อยนะครับ มีข่าวออกมานะว่าโมนาโกเนี่ยตอนนี้เร่งเครื่องคุยแล้วนะเพื่อที่จะคว้าตัวมินามิโนะครับมาจากลิเวอร์พูลนะครับเอาจริงนะฮะ โมนาโกครับตกเป็นข่าวว่ากำลังพยายามอย่างเต็มที่ครับเพื่อที่จะคว้าตัวทาคุมิมินามิโนะครับตัวรุกแบ็กอัพของลิเวอร์พูลเนี่ยไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ มินามิโนะครับมีสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับแต่ซัมเมอร์นี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นครับที่เตรียมถูกปล่อยออกจากทีมไป ลิเวอร์พูลครับคว้าตัวมินามิโนะเนี่ยมาจากซัลซ์บวร์กก็เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวราว เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์นะครับและตอนนี้เนี่ยพวกเขาหวังว่าจะได้ สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรเนี่ยในการปล่อยเขาออกจากทีมไปนะฮะ ฟุตเมอร์กาโต้ครับรายงานว่าโมนาโกเนี่ยกำลังเดินหน้าครับในดีลดึงแข้งทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยไปเสริมแกร่งเพื่อลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับในฤดูกาลหน้านะครับ เรื่องเงินเนี่ยไม่น่าไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับพวกเขาหลังจากที่เพิ่งขายมิดฟิลด์ดาวรุ่งตัวเก่งครับอย่างโอเรลิเยงนะครับชูอามินีให้กับเรอัลมาดริดครับด้วยค่าตัวราว แปดสิบ บวกอีก ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ สิ่งที่พวกเขาต้องการนะครับหรือต้องลุ้นเนี่ยคือการที่นักเตะเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมในอังกฤษไม่ว่าจะเป็นลีดส์ยูไนเต็ดวูลแฮมป์ตันฟูแล่มหรือว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมาครับมินามิโนะเนี่ยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลไปเพียง สามสิบ นัดเท่านั้นนะครับสำหรับทาคุมิมินามิโนะ โอ้โหถือว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมครับในซัมเมอร์นี้สำหรับลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โห ก็ประมาณอยากได้ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับสำหรับทาคุมิมินามิโนะลิเวอร์พูลตั้งค่าหัวไว้นะครับทุกคนคิดว่าไงครับตอนนี้ก็มีทีมที่สนใจอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับวูลแฮมป์ตันฟูแล่มแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันครับกำลังสนใจมินามิโนะอยู่ โมนาโกก็ต้องไปแย่งกับเขานะมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับเส้นทางอนาคตของแข้งแดนประดิบรายนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นครับสวีดัสสวัสดีครับ